สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคสำหรับ EP 9 part 2
นี่ขอเรียกว่าเป็น EP ที่เหนือความคาดหมาย
ใช่
ในหลายๆอย่างหลายๆสิ่ง
ใช่ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพอเราหมายถึงว่าตั้งแต่อันดับใช่ไหมว่าคนเนี้ยตก่ลงไปแล้วพอคนที่ขึ้นมาแทนอ่ะก็ว้าวไปอีกว่าคือคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ เราเดาไม่ถูกเลยว่ายังไง
ใช่ ตอนแรกอ่ะตอนที่ซีรีน่ายีเกาได้ที่สองเราสองคนอ่ะมั่นใจกันมากเลยว่าโอ้ที่หนึ่งเนเน่ใช่แล้วค่อน่ข้างมั่นใจแบบพูดแบบยังไงอ่ะพูดแบบไม่คิดเลยอะว่า
เน่เน่ ใช ใช่
โอ้เนเน่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไม่ใช่เนเน่เราแบบโอ้
อืม
ว้าวอะว้าวมาก
แต่เขาก็มีลังเลตอนที่เหลือสองคนนะว่าโอ้ไม่แน่เราอะเจ้าเย่
ใช่ใช่เขาก็มีลังเลเพราะว่าเหมือนกับเจ้าเย่เขามาแรงในช่วงสุดท้ายมากๆแล้วก็ออร่าเหมือนค่อนข้างออกเนาะ
อืมเพราะตอนนั้น ใช่ อืมใช่ตั้งแต่เปลี่ยนสีผมมาก็พุ่งกระฉูดไปเลยออร่า
ใช่ เขาชอบตั้งแต่ stage กับออนประธานแล้วตอนนั้นอะที่รู้สึกว่าเคมีน้องได้อะ
อืม ใช่โอ้
แล้วก็พอ stage หลังๆก็คือแบบน้องพัฒนาตัวเองมากๆใช่
อืม เนาะไล่มาตั้งแต่อันดับที่15ก่อนเลยแล้วกัน
อืม
น้องหลิวเมิ่ง
ใช่คนเนี้ยก็คือพัฒนาการคือขึ้นก้าวกระโดดเหมือนกันตั้งแต่เราเห็นแรกๆที่อยู่ในหลังท้ายตอนเพลงธีมอะ
โอ้ ย ก็ เนาะตั้งแต่ยังเต้นไม่ค่อยเป็นเนาะก็พัฒนาได้เยอะมากคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่พัฒนาได้เยอะมากสมกับที่เหมือนเขาเป็นตัวแทนของพี่เขา
อืม เออ เข้ามาสองคน
พี่หรือน้องนี่แหละที่เป็นแฝดอ่ะ
เออพี่
อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็อันดับ14
อันดับที่สี่หวังคืออุ้ยตอนแรกเขาคิดว่าเดี๋ยวฮุยจะเข้ามานะ
จริงตอนแรกเราคิดว่าอุ้ยเหยาฮุยเข้าแน่นอนส่วนหวังคือนี่อันดับน่าเป็นห่วง
อืมเออเลยจะลุ้นช่วยน้องไปมาน้องเข้าว่ะ เข้ามาทะลุ
เข้า
แต่เดี๋ยวฮุยเป็นคนตกไปโอ้เสียดายมากเมนเขาตกไปแล้ว
ดันตก เพราะว่าอาทิตย์ก่อนอ่ะน้องเหยาฮุยทำได้ดีตอนที่น้องอยู่ในทีมที่ใส่ชุดดำอ่ะ
ทำได้ดี เนาะกับอีหยางมันทำได้ดีทำได้ดีขึ้นมาก
อืม
แต่ก็น่าเสียดาย
ใช่เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าน้องจะเข้าแต่น้องดันไม่เข้าไง
อืม อืม
อันเนี้ยก็คือประหลาดใจไปอีกละหนึ่ง
ใช่ ต่อมาอันดับต่อมาก็เป็นน้อง ซูลุยฉีของ
ที่เป็นแรป
แรปที่เคยไปประกวด
อืม
Produce 101
ใช่
น้องคนนี้ก็เก่งแต่
มีความสามารถ
อันดับน้องก็มา13ตลอดอยู่แล้วนะ
อืมอืมประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหม่อืม
ใช แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนน้องที่มาด้วยกัน
น้องอีลินลีอะไรนะ
น้อง
จุนอีอะไรสักอย่าง
น้องจูนี
ที่เป็น center เพลงธีม
ใช่
ใช่คนนี้ก็มาจาก Produce เหมือนกัน Produce 101ที่เขาบอกว่าเขาอะไปดูเพื่อนสนิท
ใช่ เออเพื่อนมีแบบกระบองไฟอะไรแล้ว
อื มเพื่อนสนิทก็น่าจะเป็น
น่าสงสารน้องอยู่นะ
Rocket Girl เนาะที่เขาเคยอยู่ในรายการด้วยกัน
ใช่ใช่
อืม
อืม
คนนี้ก็
มีความสามารถ
ใช่มีความสามารถแต่ว่าเหมือนกับ airtime อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเนาะคือมันคือความสามารถน้องน้องค่อนข้างเก่งแต่ว่าเหมือน
ใช่เนาะ
airtime อ่ะไม่ค่อยส่งน้อง
ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วก็อันดับที่10
อะไรที่สิบ หลิวเนียน
โอ้ลิวเนียนคนนี้ก็โอ้มาจาก Produce อ่ะเหมือนกัน
เออโปรดิวเข้าสาม
เอ้ยทำไม Produce เขาแบบเรียงกันเลยวะ
เออ
ใช่ใช่คนนี้ก็มาจากแข่งเคยไปประกวด
เคย ประกวด
Produce 101เหมือนกัน
อืม
คนนี้ก็มาจากเหมือนกับ ABK อะไรนะ48
AKB ป่ะเออ 48 อ่า
เออ AKB สักอย่าง 48 ใช่คนนี้ก็เป็นลายสกอตกระโปรงลาย
ใช่น้องมาเต้นในแนวแบบมีพลังเนาะมีแบบพลังไม่มีหมด
สกอต เหมือนเออเหมือนคน energy สูง
อะไรเงี้ยเออ ใช่ energy สูงมาก
เหมือนเขาค่ายเนี้ยเขาจะค่อนข้างเป็นเพลงที่แบบว่าสดใสแล้วก็เหมือนให้กำลังใจ่คนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช เออ ก็อันดับก็พุ่งขึ้นมา
อืมใช่ใช่ขึ้นเรื่อย
แล้วก็อันดับ9เนาะอันดับตกลงมาเนาะน้องอีฝานนั่นเอง
ๆใช่ ตอนนั้นน้องยังอยู่ในอันดับเจ็ด
สี่เจ็ดเออ
แบบสี่แบบอันดับเดบิวต์อยู่เลย
ใช่
ตกลงมาซึ่งน้องก็รู้สึกว่าน้องก็พอใจนะน้องก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องกดดันอะไรเหมือนน้องเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันอะ
อ่า เออ
เหมือนเป็นคนที่แบบ ยิ่งแบบยิ่งอยู่สูงน้องจะยิ่งกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยิ่งกดดัน
ใช่น้องยิ่งกดดันอืม
อืม
แต่ถามว่าน้องพัฒนาขึ้นไหมน้องก็มีพัฒนาขึ้น
ใช่พัฒนาขึ้นแล้วก็เขาว่าน้องแบบมีลุ้นอยู่เพราะว่า วันที่ประกาศผลวัน EP 10อ่ะเขาว่าช่วงประมาณ8 9 10เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเจ็ดได้เจ็ด1
ใช
ถึง่ 7ได้หมดเลย
อืม
ใช่
ต้องลุ้นต้องลุ้นแล้วก็ อันดับที่พุ่งมารุนแรงที่สุด
อันดับ8
อันดับแปดจูจูอายโอ้โหเพิ่งปากเอง
จูจูไอ ทุกคนเห็นเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ บอกเลยว่า stage ที่แล้วน้องเด่นที่สุด <laughs> น้องเออ
จริงคือขนาดเขาเป็นเมียนเซียหนิงเขายังให้น้องจูจูไอเลยว่าโดดเด่นใน
ใช่
stage นั้น
ขนาดเขายังไม่ได้ปักน้องนะเมนเขาแสดงไปหมดแล้วเขายังให้จูจูอายวันนั้น
อ่า ในนั้นมีหวังเคอด้วยปะที่อยู่ในทีมจูจูไอวันนั้นมีไหม
มี
ใช่เธอก็ยังเชียร์จูจูไอ
ใช่
เห็นไหมว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้เข้าข้างเมียนเราอะไรใดๆนะเรามองตามแบบโชว์เลย
เออ พอตอนนั้นอ่ะ มองตามเนื้อผ้าที่น้องโชว์นะน้องทำได้น้องมีเสน่ห์จริงๆแล้วก็
อืม เหมาะกับน้อง character
เหมาะสมที่น้องได้ขึ้นมาขนาดนี้เพราะน้อง
จาก
ความสามารถน้อง น้องมันเพิ่งแบบ
ชายเขาเรียกว่าชายชายเพิ่งชาย
เปล่งประกายเออใช่เออ
จาก32หรือ33นี่เลยเนาะ
33
โอ้เป็นคนที่ขึ้นมาสุดๆอะขึ้นมาเยอะมาก
โอ้โหเยอะมาก 25อันดับ
ต่อไปอันดับที่เดบิวต์และอันดับที่7
อืมเซียหนิง
เซียหนิงตกแล้วก็อันดับน้องจากกราฟอะคือตกลงเรื่อยๆ
เนาะ ใช่แล้วน้องน่ะโอ้สงสารน้องเลยนะน้องรู้สึกว่าทำไมเหมือนกับฉันไม่พัฒนาเหรอหรืออะไรเนาะน้องรู้สึกน้อยใจตัวเองเนาะ
ใช่ เราเข้าใจว่าเราเข้าใจน้องนะว่าเหมือนกับคนมันพยายามอยู่ในรายการอะแต่มันคนเรามันอยู่ในรายการมันไม่เห็น
เออ
feedback ข้างนอกมากมายหรอกมันก็ดูแค่อันดับแค่นั้นพอมันมาเห็นอันดับ่ลงเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรทำไมอะเออมันก็จะรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีพอหรอ
อืม ใช โทษตัวเองไปก่อน ใช่
ใช่ทั้งที่เรามองน้องอะเราเห็นว่าน้องทำได้ดีแต่เราไม่สามารถไปนั่งอธิบายให้น้องฟังว่าไม่น้องทำได้ดีแล้วไง
ดี ใช
น้องก็ดูแค่อันดับมันก็แล้วน้องก็มาประเมินตัวเองว่าอุ๊ยแล้วน้องก็เลยแบบกดดันร้องไห้
่ ใช่ ทุกคนอ่ะบอกไว้เลยว่าที่เข้ามาตอนนี้อ่ะทุกคนมันพัฒนาขึ้นมาก
ใช่ทุกคนพัฒนาหมดไม่มีใครที่รู้สึกว่า
ใช่
drop ลง
ใช
ถึงอัน่ดับบางคนจะ drop ลงแต่ว่าการพัฒนาฝีมือน้องๆเราเห็นว่ามันพัฒนาขึ้น
ใช่พัฒนาอยู่เสมอ แล้วต่อมาก็เป็นอีหยางก็พุ่งขึ้นมานะตอนแรกไม่ได้อยู่ในอันดับดี
ใช่ ใช่เป็นครั้งแรกที่น้องได้เข้าไปในอันดับเดย์ด้วย
ใช่เป็นอันดับ6
ใช่
ยืนข้างๆแจหนิง B1 B2 ของเขานั่นเอง
เพื่อนสนิทของเขา ตลกตอนที่น้องขึ้นไปดู
<laughs> น้องพูดเหมือนกับน้องคู่หูกันเนาะเออน้องเข้ากันเอง
คนนึง คนนึงพูดเพี้ยนอีกคนนึงอ่ะพูดเร็ว
เออ พูดเร็วเออพูดเร็วแล้วแบบพูดเออ
สำเนียง อี้จินทำเหมือนมากนะน้องล้อเลียนสำเนียงเพื่อนเหมือนมาก
ใช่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  เออ
ตั้งแต่ล้อเลียนเซียนหนิงตอนนั้นแล้วก็มาล้อเลียนอี้หยาง
เออ
ตลกดี
ที่อย่างปุ๊บต่อมาก็อันดับที่ห้า
นี่นี่
อืม นี่ของเราตกมามาก
อันเนี้ยคือเราแบบ เราไม่คาดคิดเนาะเออเราผิดเราค่อนข้างที่จะแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าน้องตกลงมาได้ยังไงอะไรเงี้ย
คิดคาด อืม ใช่
แต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นคือการกล่าวความรู้สึกของน้อง
เออเนาะเป็นแบบพลิกไปเลยอ่ะ
เหมื อนน้องไปเห็นแฟนคลับข้างนอกมาแล้วน้องรู้สึกว่าแฟนคลับเขาค่อนข้างลำบาก
ใช
ที่จะมาคอ่ยโหวตให้หรือคอยแบบ support คอยอะไรเขาคอยตามไป
อืม
support แต่ละที่อะไรเงี้ย
อืม เขารู้สึกน้องน้องรู้สึกว่าแกแคร์แฟนคลับมากตอนนี้
ใช่ คือน้องก็พูดว่าต้องขอโทษด้วยที่เหมือนกับก่อนหน้าเนี้ยน้องแคร์แค่ตัวเองไม่น้องไม่ต้องขอโทษเลยคือทุกคนเขาเต็มใจที่จะ
ใช่
support น้องอยู่แล้วแต่น้องพูดออกมามันรู้สึกว่าน้องแบบมาที่นี่จากวันแรกที่ต้องการที่จะได้อันดับที่หนึ่งต้องการที่จะเอาชนะแต่วันนี้พอเข้ามาสิ่งที่มันได้กลับไปคือความรักความรักจากแฟนคลับจากเพื่อนในรายการน้องเลยรู้สึกว่าเหมือนมันพอแล้วสำหรับน้อง
ใช่ อืม เออ ใช่ เออ เนาะ เกือบน้ำตาไหลหลายรอบ
จริงเขาก็แบบ
กับเนเน่กับน้องวูยาลู่ด้วย
น้องพูดดีมาก มิตรภาพเนาะ
ใช่เขาเกือบน้ำตาไหลเขาเซนซิทีฟกับเรื่องนี้ว่ะ
จริง เอาอุยยะรู้ได้ที่เท่าไหร่ทำไมเราไม่ได้พูดถึงน้อง
เออ วูยาลู่ที่11
เออเราข้ามน้องขอโทษทีนะคะ
เออ เออพูดถึงวูยาลู่ก่อนก็ได้
อืมอืมตอนที่น้องพูดถึงเพื่อน
เออพูดถึงเพื่อนน้องรู้สึกว่ามิตรภาพน้องแน่นแฟ้นกันมากเลย
เขา เขาไม่รู้ทำไมเขารู้สึกว่า น้องอ่ะไม่ได้ยอมรับในฝีมือตัวเองเท่าไหร่เท่าที่น้องพูดมาเหมือนน้องพูดว่าเนเน่ช่วยน้องเพราะเนเน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เลยเราอยากจะบอกน้องว่าน้องอ่ะเก่ง
ใช่ใช่ พ่อเนเน่อืม น้องก็พัฒนาขึ้นเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าน้องจะมาเป็นเพื่อนเนเน่แล้วคนโหวตให้นะคือเราก็ดูว่าในรายการอ่ะน้องแสดงออกมาน้องก็มีความสามารถทำออกมาได้ดีมาก
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ใช่จะว่าเป็นเพื่อนคนนั้นแล้วจะโหวตให้นะ
ไม่
บางคนเขาไม่โหวตให้แบบนี้นะ
จริง
เออมันต้องมีความสามารถของตัวเองมีเสน่ห์ของตัวเองเขาถึงโหวตให้ขนาดนี้
จริง ใช่
คะแนนไม่ใช่น้อยๆนะกว่าจะขึ้นมา11
ใช่ใช่หลายหลายสิบล้าน
อืม ใช่
นั่นแหละก็น้องก็พูดถึงเพื่อนที่น้องรักมากในรายการก็คือเนนี่แล้วก็น้องก็บอกว่าอะไรนะเหมือนกับเวลาที่ไปออกเหมือนไปแฟนมีหรืออะไรเงี้ยเนเน่ก็จะชอบพูดกับแฟนๆว่าช่วยบอกให้
ใช่ เออเออช่วยโหวตให้เขาหน่อย
คือเนเน่ไม่ค่อยพูดเรื่องตัวเองว่าเออก็พูดให้เพื่อนตลอด
ของตัวเองใช่ใช่ใช่ อืม
นั่นแหละเราก็เลยประทับใจสองคนนี้ว่าเขาเป็นมิตรภาพที่จริงใจ
เนาะ จริงใจมาก เราไม่
จริงใจ
รู้สึกถึง
ความแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบคบกันเพราะว่า
ผลประโยชน์อ่ะ
ผลประโยชน์หรืออะไรใช่เหมือนรักกันมากๆแล้วก็ทุกครั้งที่อูยาลู่อะก็ช่วยเนนี่ไว้ได้เยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
อืม เยอะ การปรับตัวนั่นนี่การพูดอู้เยอะมาก
ใช่ ใช่เขาว่าแล้วก็ส่วนเนเน่เขาว่าเนเน่ก็น่าจะสอนเพื่อนในเรื่องที่ตัวเองถนัดพวกการร้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันเหมือน
อืม ใช่ เออเพื่อนก็พัฒนาขึ้นเยอะ
ใช่
ดีมากเลยมิตรภาพสองคนนี้
ดี พี่ยินน้ำเกือบน้ำตาแตกเหรอกับมิตรภาพคู่นี้
ใช่ใช่ เออต่อมา
ต่อมาที่เนเน่อีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ
เออในนี่รอบหนึ่งอืม
เขาประทับใจกับการที่น้องบอกตอนน้องบอกความรู้สึก
อืม
เขารู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนที่กำลัง support น้องอยู่ในตอนนั้นนะแล้วเขามาได้ยินน้องพูดอย่างเงี้ยเขายิ่งอยากจะโหวตให้
ก็เออ โอ้ไปนอน3 วัน
<laughs> ไม่ แต่อย่าให้น้องรู้นะเดี๋ยวน้องแบบน้องคิดเออน้อง
เออ น้อง <chuckles> เออน้องคิดหนักอีกเออ
น้องเป็นคนแบบคิด
ใช่
เหมือนเขาพอกับมันที่เขาพูดเมื่อกี้แหละว่าพอน้องมาอยู่ในรายการอะสิ่งที่น้องได้ดันเป็นความรักกับต่อความรัก
แฟนคลับ
จากแฟนคลับจากเพื่อนๆมันรู้สึกอิ่มอะมัน
อืม ใช่น้องรู้สึกว่าอันดับนี้ไม่ต้องแล้วก็ได้เออ
ไม่ได้สำคัญแล้วว่ะอะไรเงี้ยคือฉันแค่อยากมารายการนี้เพื่อร้องเพลงให้คนที่ฉันรักฟังอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
โคตรเท่อะเอาดีๆจนเพื่อนบอกว่าเนเน่พูดเท่มากอะ
เออ อืมตั้งแต่ตอนที่น้องว่าอันดับไหนก็ได้เนาะ
เออเออใช่ใช่ใช่อันนั้นเท่มาก
ก็เท่แล้วเพื่อนบอกว่าเออเท่
เออว่ะ
ซึ่งเขา
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแสดงว่าน้องอยากจะพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกที่เขาถามอันดับแล้วน้องว่าอันไหนก็ได้คือน้องไม่ได้บอลลี่แล้ว
ใช่ อืมเออใช่ อืม
อืม
อ๋อ
ยิ่งอยาก support ถ้าเราเป็นแฟนคลับเนเน่ในตอนนั้นอะ
ใช่
ต่อไปอันดับที่สี่
ต้องจั่ว โอ้น่ะเขาสงสารน้องเขารู้สึก
เออ
เหมือนน้องไม่ค่อยมีเพื่อนอะ
เหมือนกันเขาก็รู้สึกนะ
แต่เขาว่าอาจจะไม่ได้เป็น เพราะเพื่อนๆหรอกอาจจะเป็นเพราะน้องไม่ค่อยคุยกับใครหรือเปล่าน้องเป็นคนที่แบบ
อืม
เป็นเหมือนกับ
เป็นผู้ใหญ่
คนไม่ค่อยพูด
อ่าไม่ค่อยขี้เล่นด้วยใช่เนาะบุคลิกน้องเป็นคนนิ่ง
แบบ พูดไม่ค่อยเก่ง ใช่อาจจะ
แล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเหมือนน้องเป็นคนเขาคิดว่าน้องจะเป็นคนที่
อืม ความผู้ใหญ่เยอะ
ใช่น้องเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วก็
อืม อืม
เลยมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวสูงแล้วพอมาดของน้องอ่ะมันเลยกลายเป็นคนที่เหมือนอายุ
ใช่ อาจจะ
มีเหมือนมีวุฒิภาวะมากๆเห็นไหมเมื่อกี้ที่น้องน้องน้องเขาเล่นกันอะจำได้ปะตอนที่เลือกเพลง
ใช่ อ่า อ่า
แล้วน้องเหมือนกับน้องเก้กังนิดนึงว่าเอ้าจะไปหลบล้อหรือยังไงเหมือนกับน้องเป็นแบบน้องไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้คือค่วาม
อ่า ใช
คือมันเป็นแบบอาจจะตอนวัยรุ่นอะในความสดใสของวัยรุ่นอะเรายังไม่ได้แบบเหมือนกับเข้าใจเขาจะอธิบายยังไง
อืม น้องไม่ได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นน้องไปทำงานไงน้องก็เลยไม่มี
ใช่ใช่ ใช่เออเออ
ความ moment แบบเด็กๆในตอนนั้นก็เลยอาจจะ
โมเมนต์ ใช่ การอยู่กับเพื่อนๆก็เลยอาจจะเหมือนกับ
ติดขัดนิดหน่อยเออ
ติดขัดนิดใช่ใช่แต่ที่จริงอ่ะไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีเพียงแค่ว่าการอ่ยู่กับเพื่อนเขาอาจจะไม่สามารถที่จะแบบกลมกลืนไปกับเพื่อนๆได้ใช่ป่ะ
ใช ไม่ เออไม่อาจจะรู้วิธีการเข้าถึงเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนคนอื่นๆเงี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่เข้ากับใครเออ
อืมอืม ใช่ ไม่ดีใช่เขาไม่ใช่คนที่นิสัยไม่ดีแต่ว่า
ใช่ใช่
ทีเนี้ยตอนที่เปิดกล่องอ่ะที่เรารู้สึกว่าอุ้ยที่น้องพูดก่อนจะเปิดกล่องอ่ะเธอว่าคงไม่มีหรอกโอ
เนาะ อืมคงไม่มีใครเออ้
ยคือแบบ
คนน่าสงสารมากเลย แต่ก็มีแต่ก็ดีที่มีคนเขียนให้อยู่อืม
ใช่ใช่ มีซึ่งเขาอ่านไม่ทันแต่ไม่แน่ใจว่าใช่น้องคือไหม
อืมไม่แน่ใจ
หรือเอ้ยไม่ใช่มันคือน้องเหยาหุยหรือเปล่า
น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเหยาหุยหรือเปล่าอืม
อืม มีคนเขียนให้อยู่นะแล้วก็น้องก็แบบ
อืม
นั่นแหละเขา
เนาะ
เหมือน คือคนแบบเนี้ยน่าสงสารตรงที่อะไรรู้ไหมคือสงสารน้องตรงที่ว่าน้องรู้ตัวเองด้วยว่า
ใช่ว่า
น้องเป็นคนแบบนี้แต่มันก็แบบรู้สึกว่ามันฉันเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
เออคงไม่มีใครชอบที่ฉันเป็นอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจนิดๆเข้าใจปะก็เลยสงสารตรงนี้ไม่ใช่คนที่ไม่รู้ตัวเองอ่ะคือน้องรู้ตัวเองว่าน้องเป็นแบบนี้อาจจะแบบแตกต่างกับเพื่อนๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ อืม ใช่
ใช่แล้วก็นั่นแหละน้องก็ตกมาอันดับที่สี่ก็แต่ว่าเรื่องโชว์เรื่องโชว์ของ stage ล่าสุดของน้องอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกว่า drop หรืออะไรนะ
ใช่ก็ดีทำได้ดี
ใช่ดีแต่เพียงแค่ว่ามันมีหลายคนอ่ะที่มันพุ่งขึ้นน้องก็เลยอันดับเลย
ใช่ดีดีแบบดีมาก
<laughs> อันดับมันเลยร่วงลงมา
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็อันดับที่สาม
อีจีนเมนเธอนั่นเองโอ้โหพุ่งกระฉูดเหมือนกันคนนี้จากเจ็ดตลอด
คือเอาจริงๆไหมตอนแรกอะที่ปากน้องอะเราชอบเพราะว่าตอนเราโดนน้องตกตอนวันแรกที่น้องร้องเพลง
น้องร้องเพลงอืม
หลังจากนั้นน่ะเอาตรงๆยังไม่ได้เห็นความแบบว่าชายอะไรมาก
อืม
สำหรับเขานะแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาจะยังเอาใจช่วยน้องอยู่มีของแหละคนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าดูมีแบบความสามารถ
อืม น้องมีของ อืม ความสามารถหลากหลาย
แต่ทีนี้พอเริ่มหลังๆอะน้องเริ่มได้แสดงความสามารถในโชว์ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโชว์ที่เป็นนอกรอบอะเขาเรียกอะไรที่กิจกรรมอะ
เออ อืม เออความสามารถน้องเยอะมาก
เออ เป็นพิธีกรแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ entertain เพื่อนๆได้แล้วก็เข้ากับทุกคนเก่งมากแสดงบทบาทต่างๆให้เพื่อนๆแบบตลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่สายวาไรตี้วาไรตี้น้องก็ไปได้
ใช่
สบาย
เขาก็เลยมองเห็นว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่เข้าวงการมาตั้งแต่แรกไหมที่เราคุยกันไงว่าแม่น้องสวย
เออ ใช่เขาว่าแม่น้องต้องเคยอยู่ในวงการ
แล้วอาจจะเคยพาน้องไป cast พวกงานโฆษณาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน้องก็เลยมีความสามารถในด้านนี้
เออใช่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 เขาว่า อืม อืม
เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเชียร์มากๆแต่ตอนแรกๆอะคิดว่าโอ๊ยจะเข้าไหมเนาะอยู่แบบเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ยคือมั่นใจแล้วว่าแน่นอนในวงนี้ต้องมีอีจิน
เออ เออได้เออต้องมีเออแล้วต่อมาอันดับที่สองนะโอ้ยเป็นเซรีน่าอีก้เก่าซะงั้น
อุ ย
ตอนแรกเราคิดว่าน้องน่าจะไม่สั่นคลอนนะอันดับ
อืมอืม
น้องมั่นคงมาโดยตลอดว่าหนึ่ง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 ต้องเป็นชั้น
ใช่
อืมในอันดับนั้นอ่ะ
ตอนที่น้องบอกว่าไม่มั่นใจแต่ก็ยังได้ที่หนึ่งอ่ะ เพราะว่าน้องรู้คะแนนระหว่างสัปดาห์ด้วยใช่ไหมที่ว่ามันที่ว่าตกลงมาสี่
น่าจะใช่น้องตกสามสาม
สามเหรอ
ใช่
อืม อันนั้น
สามหรือสี่วะสามอืมอืม
สามหรือสี่ไม่แน่ใจแต่ว่าน้องตกลงมาตรงคะแนนระหว่างสัปดาห์ที่เขาไม่ใช่คะแนนประกาศหลังจากที่แสดงนะ
ใช่ เพราะอีจินอ่ะเคยขึ้นไปถึงสองเลย
อืม ใช่
อืม
นั่นแหละคือน้องเริ่มแต่ก่อนน่ะน้องจะเป็นคนที่เหมือนกับมั่นใจมากๆว่า
ใช่
ที่หนึ่งที่หนึ่งแต่ว่ามีบางครั้งเนี้ยที่น้องตอนที่เขาถามน้องว่าที่เขาถามน้องว่า
อืม มั่นใจไหมอืม
มั่นใจไหมน้องว่าไม่มั่นใจแต่ก็อยากได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมอืมนั่นแหละก็
อืม เปิดมาที่สอง
ที่สองแล้วก็ชอบการเปรียบเปยของน้อง
เออน้องพูดได้ดีเนาะวาทศิลป์ของน้องโคตรสุดยอดเลย
ฉันเหมือนกับเข้ามาวันแรกก็เห็นพายอยู่ข้างหน้าเจ็ดอันแล้วก็ได้ลิ้มรส
พาย เจ็ดอัน อืมฉันรู้สึกชอบเออกินกินมันเข้าไป
มันอร่อยมากมันหอมหวานอร่อย
นะแล้วมันอยู่มาวันหนึ่ง <chuckles>
แล้วฉันก็กิน มันบ่อยๆแล้วฉันก็รู้สึกชอบมัน
เออ อืม
<laughs> อยู่มาวันหนึ่ง
มันหายไป น้องบอกว่ามันหายฉันทำมันหาย
อืม ฉันทำมันหายไป
อืม
อืมนั่นแหละโอ้โหเปรียบเปยได้แบบ
โอ้โห เห็นภาพเลย
โคตร art อะแบบเป็นคนที่แบบมีความเป็นศิลปิน
อืม ศิลปินเออ
อุ้ยฉันคิดถึงคนนั้นอะ <laughs> คิดถึงโจจันนานอะคนเนี้ย
เออใช่
มี ความโจจันนานมากเพราะว่าเขามีความเป็นแฟชั่นเหมือนกันที่เขาเคยพูดแล้วก็มีความแบบแต่งเพลงความสามารถ
ใช่ ความสามารถก็ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ยังหวังนะว่าให้น้องแบบ ไปรักษาตำแหน่งเดิมให้ได้อืมน้องอาจจะแบบมี
อืม
นี่แหละพลังสุดท้ายเวทีนี้แหละ
อ่าคงอุ้ยอันนี้ค่อนข้างสูสีนะ
กับเจ้าเย่นะ
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
เพิ่งมีที่สูสี
ใช่
อืม
อุ้ยเธอเขาไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าเย่จะขึ้นมาที่หนึ่งขนาดนี้
อืมเขาคิดว่าน่าจะที่สองที่สามตอนแรก
เขาอะคิดไม่เคยคิดว่าจะเป็นที่สองที่สามเขาคิดว่าหนึ่งสองสามอะคือซิลีน่ายีเกาเนเน่แล้วก็จัวมาตลอดเลยเขาคิดว่าอย่างนี้ตลอด
อืม
แล้วเขาก็คิดว่าเจ้าเย่เข้าจะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เจ้าเย่ก็
ป๊าดแบบ
พุ่ง
พุ่งมากนั่นแหละเห็นไหมเราคาดเดาผิดหมดเลยที่เราคิดไว้ว่าสามคนเนี้ไม่มีทางตกกว่าจากสามอันที่เราเคยพูดอะ top สามน่ะ
ใช่ เออใช่ ตกหมด
ตกหมดแล้วเหลือแค่ซีลีน่ายีเกา
อืม ใช่ที่ยังอยู่ในนั้นเราต้องมาลุ้นอีกว่าวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่า
โอ้ย
อุ้ย
แล้วเพลงอ่ะพูดถึงเพลงนิดนึงก่อนจบรายการเมื่อกี้มีการเลือกเพลง
อ่ามีเพล ง
Is a Bomb
Is a Bomb กับ Phoenix
ซึ่งเขาชอบ Is a Bomb นะ
ใช่ใช่ Is a Bomb มันเป็นเหมือนเพลงเท่ๆเซ็กซี่เซ็กซี่
เนาะเราคิดภาพท่าเต้นแบบมันจะแบบบอมบอมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรู้เราคิดถึงเพลงใคร
เออเออ
คิดถึงวง 4EVE
เอาเหรอ
<laughs> ของไทยนะเขาคิดถึง 4EVE
เออ
แต่ว่าเพลงที่สองอะคิดถึง Blackpink ใช่ปะ
ใช่บิ๊กพิงนี่เหมือนกับจังหวะ
BP
<chuckles> จังหวะจังหวะแรปจังหวะอะไรเหมือนเนาะคล้ายๆเออ
อ่า ใช่ใช่มีความแบ็คพิงก็คือเพลงแรกอะเหมือนจะเน้นเต้นเหมือนที่เซียหนิงพูดว่า
อืม
main dance น่ะน่าจะอยู่เพลงนี้ส่วน เพลงนั้นน่ะน่าจะเป็น main ร้องเพราะว่ามันมีทั้งแรปด้วย
โวคอล ใช่
ใช่มันจะมีท่อนแรปท่อนอะไรอะ
โอ้โห ปลดล็อก skill หูทองอีกแล้วอู้จั่วก็อยู่นั้นเซรีน่า
เออ
โอ้โห
แต่เขา ยังไม่ได้ยินท่อนร้องเลยอะเขาได้ยินแต่ท่อนแรปอะเพลงฟีนิกซ์อะ
น้องๆอาจจะ
เขาได้ฟังเต็มกว่าเราใช่ไหม
ฟังทั้งหมดใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้โหอยากดูเลยเพราะเมนแต่ละคนอยู่ด้วยกันแล้วอะ
อี้หยางได้แยกกับเซียหนิงแล้วเธอต้องเชียร์อี้หยางแน่เลยทีนี้เธอต้องเชียร์ฟีนิกซ์แน่เลยจากที่เธอบอกว่าเธอชอบเพลง Is a Bomb
เฮ้ยเชียร์หมดแหละเมนเขาจูจูไอก็อยู่นั่นเนเน่
อ่า อืม
อีก
อืม
เยอะแยะ อืม หวังเคยอีก
เมื่อกี้มีการพูดแล้วนะว่าเฮ้ยเธอถ้าพี่ยินถามว่าอะไรนะใครจะเป็น leader <laughs> เรื่อง leader แล้วล่าสุด <laughs> ยังไม่ได้รู้เลยว่าใครจะได้เดย์
เออ
ใครจะเป็น leader ใช่ไหมเป็นได้หลายคนเนาะวงนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนเน่
ใช
เนเน่เนเน่เนี่ยมีคนมาถามเราเหมือนกันว่าพี่ได้ดู
่
ห้องซ้อมไหม คือเราไม่ได้พูดถึงตอน recap มั้ง ตอนเราตัดออกไงเพราะว่ามันด้วยจำกัด
อ๋อ ใช่ใช่มันเกิน แล้วเดี๋ยวนี้มันจำกัดเยอะ
เราดูทุกคนเราดูแล้วนะก็คือใน part นั้นอะที่เนเน่เขาไม่อยากเป็น center เขา
อืมเขาบอกว่าอยู่ตรงไหนก็ถ้ามันก็สามารถ เด่นได้หมดอ่ะ อืม
คือเนเน่พูดว่า เนเน่พูดเลยว่า
ไม่จำเป็นต้องเป็น center
ฉั นไม่เป็น center เนเน่พูดอย่างนี้เนเน่ว่าฉันจะเป็น
เออใช่ไหมเออ
leader
เออเออเออ
ใช่เนเน่ไม่ได้พูดว่าอยู่ตรงไหนก็เด่นหรอกเราพูดเองว่าเนเน่อยู่ตรงไหนก็เด่น
<laughs> เออโอ้ยไปหาพูดให้ลองกันเออ
ไม่เนเน่นะเหมือนน้องเนเน่พูดว่าเขาจำคำพูดไม่ได้ทั้งหมดแต่เขารู้สึกว่าเนเน่จะพูดว่าฉันไม่เป็น
อืม
center ฉันอยากจะเป็น leader แล้วทุกคนก็เลยให้เลย
เออเออเออประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คนอื่นก็ฟาดฟัน center กันไปแล้วก็อย่างที่เราก็พูดกันว่าเนเน่
อยู่ตรงไหนก็เด่น
อยู่ตรงไหนก็เด่นจริงๆวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ อืมอืม
เนเน่เป็นได้เพราะว่าน้องมีความเป็นผู้นำ
ผู้นำสูงมาก
แล้วก็พาเพื่อนซ้อมได้แล้วก็เจ้าเย่เป็นได้เพราะว่าน้องมีความพาเพื่อนซ้อมเหมือนกันแล้วก็ดูเป็น
ใช่ อืม เออซ้อมตลอด
พี่ใหญ่
ใช
เป็นพี่ใหญ่ที่ออกสไตล์ห้าวๆจนน้องคนนั้นเรียกว่าพี่ชายอ่ะ
่ อืม พี่ชายชาวเย่
เขาเลยรู้สึกว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรในวงอ่ะน้องอาจจะมีความแบบว่าปลอบใจเพื่อนเคลียร์ได้ใช่ใช่แล้วก็ซีรีนายเกาอ่ะก็มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน
เคลียร์ได้ เออเซน่าเกาอีกเออ อืม อีจินก็ได้
ใช่ใช่ โออีจินนี่เจ๊ใหญ่เลยนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าในวงแบบมีถ้ามีเดบิวต์แล้วมีอีจินกับเจ้าเย่นะคนหนึ่งเป็นพ่อคนหนึ่งเป็นแม่
นะ เออ
<laughs> คนหนึ่งพี่ชายคนหนึ่งพี่สาวอ่ะเออ
เออ
ครบ
อืม
อืม
ค่อนข้างจะ
ใช่ใช่เอ้ยเราลืมพูดถึงอี้ฝานปะมีอี้ฝานนะ
อีฝานพูดแล้วอันดับเก้า
เราได้พูดเลยใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคพูดหมดแล้วเนาะเราไม่ได้ลืมใครใช่ไหมใน
อืม ไม่ลืมไม่ลืมรอบนี้ไม่ลืมแน่นอน
15 อันดับ ใช่ส่วนคนที่กลับบ้านไปก็มีหลายๆคนที่มีความสามารถ
อืม
ที่เราคิดว่าเขาน่าจะมีการไปเปิดอัลบั้มเดี่ยวหรือว่า
อืมอืมมาซือหุ้ยอะไรเงี้ย
เออคนนั้นน่ะ
เออ เพื่อนหวังเคยคนหนึ่งโอ้ยหลายๆคนมีแต่คนดีๆคนที่ออกไปรอบเนี่ยมีแต่คนที่เอาไปฝึกนิดหน่อยก็
ใช่ ใช่ก็คือสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวได้
ใช่พลิกเป็นวงวงได้เลยอะ
แล้วก็เพลงที่บิวถามใน ใน part ที่เป็น stage นะคะบิวไปหาข้อมูลมาแล้ว Summer Breeze อะไร Number
อืมอืม
BREEZE อ่านว่าอะไร Breeze หรือ Breeze Breeze
อืมประมาณนั้นแหละ
Summer Breeze เหรอ เหมือนเพลงฤดูร้อนอะไรสักอย่างอะ
อืม
เป็นเพลงที่บิวเคยทักตอนที่ stage อี้หยาง อี้หยางไปแสดงนอกสถานที่ ทีมอี้หยาง ทีมมาซูฮุย
อ่าอ่าอ่า
ที่เคยพูด
ร้องเพลงเศร้าอ่ะ
ใช่เขาเคยพูดว่าอุ้ยเพลงนี้เพราะคือเขาร้องแป๊บเดียวไงวันนั้นอะที่อยู่ตรงบันไดเป็นขั้นน่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มีเจ้าเย่ด้วยมั้ง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ เป็นเพลงที่บิวบอกว่าอุ้ยเพราะจัง
จำได้
แล้วก็มาเจอใน stage ที่น้องอี้ฝานเป็น center แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งที่ได้ท่อนกลางอะที่เรารู้สึกว่าเสียงเพราะอะ
อ่า อืมน้อง น้องที่อยู่ BNK ใช่ไหมเฮ้ยใช่วะเออไม่ใช่ BNK
BNK อะไร ไม่รู้น้องมาจากไหนอะ
น้องน้องมาจากไหนวะ
คนที่ติดโบน่ะ
ใช่ใช่ที่เสียงแบบเหมาะกับเพลงนี้มากอืม
ใช่ พอเขาไป search หาเพลงอะเขาก็เลยเห็นว่าเอ้ามันมีในที่น้องพวกอีหยางร้องด้วยแสดงว่าเพลงเดียวกัน ก็เลยไปกดฟังเออเพลงเดียวกันเพราะมากนะคะ
ใช่ใช่ อืม
โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับ
โอ้โห
EP นี้
EP ต่อไปโอ้โห
EP ต่อไป เราจะรู้แล้วว่าวง
เออ ใครจะได้เดย์
เกิร์ลกรุ๊ปของเรานะคะ
อืม อาจจะเดย์11คนก็ได้ขออย่าไปขอพี่เทาก่อนพี่เทาขอ11
เออเผื่อมีเซอร์ไพรส์
ไม่พอ เออเนาะ
ไม่หรอกเขาคงไม่มีหรอกแล้วหรอกมั้ง
เออ เออ
ถ้าเซอร์ไพรส์ <coughs> ถ้าเซอร์ไพรส์ส่วนมากเขาจะเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ EP นี้แล้วไม่เซอร์ไพรส์ในวันนั้นหรอก
ใช่ใช่เออ โอเค
ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงรอติดตามวันสุดท้ายก็คือวันรอบ final นะคะ สนุกแน่นอน
ใช่
เชื่อว่า
อืม
เราจะต้องเตรียม energy มาเยอะๆ เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าในการอัดเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ
ครับผม
เจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรมองเขาทำไม
คุณรู้เดินใหม่จะครู
<laughs>